สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวสกลระเบิดบายนอร์เวย์อีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อมื้อนี้สิพามาเที่ยวได้ชมวิวงามๆมื้อนี้อยู่ไกลเลยค่ะ มาเมือง Åndalsnes ค่ะ มื้อนี้สิพามาเลาะชมวิวงามๆพี่น้องสาวสกลระเบิดมาแคมปิ้งมื้อนี้พักผ่อน ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปละกะฝากกดติดตามกดกระดิ่ง Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้สาวสกลระเบิดบายนอร์เวย์หน่อยเด้อจ้า ไปเบิ่งกันเลยค่ะ เห็นบ่พี่น้อง วิวงามงามนะ เลาะมาไกลมื้อนี้สิมาแคมปิ้ง มาพักผ่อน อันนั่นน่ะมันสิเป็นที่ชาร์จแบตรถพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง นี่ล่ะแคมปิ้ง คนหลายหลายนะแคมปิ้งหลายหลายพี่น้อง เห็นบ่ สิมาปีนเขานั่นแล้วแน่สิพาขึ้นไปเบิ่งเทิงเขาเด้อพี่น้องเด้อ มาท่าเบิ่งนำกันเด้อจ้า อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ นี่ล่ะบรรยากาศพี่น้อง สวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะอยู่ไสบ่เห็นเลย <laughs> เขาเจ้าสิพากันวันหยุดสิมานี่ล่ะจ้า แคมปิ้ง
Det er litt spennende.
มากับหลานมากับน้อง
Ok.
Jeg sa at det virka og ikke kjøpte det.
En luring, eller?
นี่ล่ะบรรยากาศพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้แดดดี มีแต่แคมปิ้ง เขาเจ้าสิมาพักผ่อนอยู่นี่ล่ะ เอมิลี่ สวัสดีค่ะ <laughs> หลานน้อยหลานน้อย อันนี้ละแคมปิ้งเพิ่น ของเจ้าของละแคมปิ้งรถอันนี้ <laughs> นี่แหละจ้าหลายหลายคนมาหลายหลายพี่น้อง เขาจะหาเปิดนี่ เป็นจังใดเนาะมาชมแคมปิ้งกับสาวสกลระเบอ by นอร์เวย์พี่น้อง งามอยู่บ่ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิป มักคลิปก็กดติดตามกดกระดิ่ง Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า ขอกำลังใจจากสุผู้สุคนแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพบพ้อกันใหม่จ้า